สบายดีเพื่อนๆทุกคนนะในคลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเปิดเนาะวิธีการเพิ่ม หรือว่าวิธีการลบ หรือว่าวิธีการแก้ไขจัดการพอร์ตเนาะในคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่า เปิดตัวนี้นะเนาะเป็นตัวเบิ่งหรือว่าตัวจัดการว่าเขาเรียกว่า Device Manager เนาะว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่า ตัวจัดการอุปกรณ์เนาะเป็นตัวที่เวลาเขาจะใส่แก้ไขปัญหาอุปกรณ์เวลาเขาเชื่อมต่อแล้วมันมีปัญหาเนาะ เพราะว่าส่วนหลายแล้วเวลาเขาปลดล็อกเนาะเขามักจะเปิดตัวนี้เนาะ แต่ส่วนหลายแล้วลูกค้าเนาะบางคนเขาบ่ฮู้ว่าเขาเปิดมาจากไสเนาะส่วนหลายเขาจะเปิดผ่านโปรแกรมปลดล็อกเนาะแต่เขาบ่ได้เปิดในคอมบางคนอาจบ่มีโปรแกรมปลดล็อก ก็สามารถเปิดได้เนาะง่ายๆเนาะ วิธีการเปิดแท็บตัวนี้นะแท็บ Device Manager ก็หรือว่าแท็บจัดการอุปกรณ์เนาะให้ท่านผู้ชมพิมพ์ในค้นหาเนาะของสตาร์ทของเจ้าของพิมพ์ว่า Device Manager เนาะ Device ตัวนี้ได้บอกเขาพิมพ์ตัวเดียวมันจะขึ้นมาเลยเนาะถ้าว่าไผที่พิมพ์ Device Manager แบบนี้แล้วมันบ่ขึ้นเนาะ มันอาจจะบ่ขึ้นเพราะว่าเครื่องของคอมพิวเตอร์ท่านผู้ชมอาจจะตั้งเป็นภาษาไทยเนาะหรือว่าเป็นภาษาลาว ฉะนั้นก็ต้องพิมพ์ว่าตัวจัดการอุปกรณ์หรือว่าจัดการอุปกรณ์มันจะโชว์ขึ้นมาตัวแบบนี้เนาะคลิกเปิดเนาะเด้มันจะเปิดหน้านี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าว่าไผที่หาในตัวค้นหาบ่เจอเนาะให้มาพิมพ์ในดิสให้มาคลิกขวาใส่ This PC นั่นนี่เนาะคลิกขวาเลือกproperty เนาะ แต่อันนี้ของเรานี่เป็น Windows 10เนาะมันจะมีคำว่า Show More เนาะบางคน Windows 10 Windows 7ก็อย่าเนาะคลิกขวามันจะมี property เนาะตัวสุดท้ายแบบนี้นะนี่คลิกเข้าไปเนาะ มันจะเข้ามาในหน้าตั้งค่าเนาะให้เข้ามาเปิดในรูปนี้มันก็จะมีคำว่า Device Manager เหมือนกันคลิกเปิดเนาะมันก็จะเปิด Device Manager เหมือนกันเนาะนี่นะ นี่เนาะ Device Manager เนาะ และก็อีกแบบหนึ่งเนาะให้ท่านผู้ชมคลิกขวาใส่ตัวนี้เหมือนกันเนาะ คลิกขวาใส่ This PC เฮาเนาะแล้วก็เลือก คลิกขวาใส่เลือกเนาะตัวนี้เนาะ Manage เนาะคลิกตัวนี้เนาะ มันจะเปิดหน้านี้ขึ้นมาเนาะ คลิกไปที่ Device Manager มันจะเป็นตัวซ่อนอยู่ทางในก็ได้เหมือนกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วแต่สะดวกเนาะ นี่ มันจะเปิด Device Manager ของเขาเนาะหลักการเดียวกัน นี่เนาะหรือว่าไผที่มีโปรแกรมปลดล็อกเนาะรุ่นที่ว่าโปรแกรมที่มันมีอย่างเช่นโปรแกรมยอดฮิตก็คือ Unlock Tool ของเราเราก็สามารถเปิดผ่าน Unlock Tool ได้คลิกในนี้เนาะ มันก็จะเปิด Device Manager มาเหมือนกันเห็นบ่ นี่ คือ Device Manager เนาะทุกช่องทางเปิดได้เหมือนกันเนาะบ่ได้ยากเนาะ นี่เนาะ อันนี้คือการเปิด Device Manager แล้วก็เขาจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเนาะบางคนนั้นเปิดผ่าน This PC คลิกขวาแล้ว มันบ่มีเนาะอย่างเช่นนะอย่างเช่นบางคนอาจจะเอา This PC ตัวที่อยู่ในนี้เนาะ บางคน เอา This PC ตัวนี้มาไว้ใน Desktop แบบนี้เนาะ แบบนี้มันจะเปิดบ่ได้เนาะมันจะเปิดบ่ได้เนาะคลิกขวาแล้วมันจะว่ามี property เด้มันจะบ่มีเนาะมันจะบ่มี Device Manager ตัวนั้นเนาะสมมุติว่าคลิกตัวขวา เลือกตัวนี้ Manage ตัวนี้ได้เนาะตัวนี้เนาะแบบนี้ได้เนาะ แต่ว่ามันอาจจะยากมันซับซ้อนเนาะ ฉะนั้นให้เอาเป็น DPC ตัวแท้เนาะที่มากับคอมวิธีการเปิด DPC ตัวแท้ก็ง่ายๆคลิกขวาที่ Desktop เนาะเลือก นี่นะนี่ ตัวสุดท้ายนี่เนาะ แล้วก็มาเลือกที่ ทีมเนาะ เลือกไปที่ไอคอน Desktop Icon Setting มาในนี้มาเบิ่งในนี้ท่านผู้ชมติ๊กหรือยังเนาะถ้าว่าท่านผู้ชมบ่ติ๊กมันจะบ่มีเนาะแบบนี้นะ มันจะบ่มีเนาะเห็นบ่อาจจะปิดออกเห็นบ่บ่มี DPC เนาะมันมีแต่ตัวที่ shortcut เนาะให้จะบ่เอาโอเค เดี๋ยวเอา ฉะนั้นถ้าอยากเพิ่ม DPC ออกมาก็คือบอกเลยแล้วนะคลิกในนี้ ทีมเนาะเลือกตัวนี้แล้วก็ติ๊กเนาะ อยากจะเอาตัวใดนำก็ติ๊กเอาเนาะแล้วก็คลิก apply คลิกโอเค เด้มันก็จะมี DPC ของเราตัวนี้เนาะโอเค แต่ว่าเขาจะบ่เอาบ่ให้มันโชว์ในจอนี้จะไปโชว์อีกจอหนึ่ง อธิบายยากเนาะ ประมาณนี้เนาะเห็นบ่ เป็น DPC ตัวนี้เราก็สามารถเปิดได้เนาะคลิกขวาเลือกนี่ เลือกตัวนี้แล้วก็เปิด Device Manager เนาะ อันนี้คือวิธีการเปิด Device Manager หรือว่าตัวจัดการอุปกรณ์เนาะอยู่ในคอมพิวเตอร์ของท่านผู้ชม ส่วนวิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเวลาเจอปัญหาเนาะ อย่างเช่นท่านผู้ชมบางคนเนาะเวลามาปลดล็อกเนาะ หรือว่าจะเฮ็ดหยังก็อย่าเนาะอยากเพิ่มพอร์ตในนี้บางคนอาจจะบ่มีพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งอย่างเช่นเฮาเนาะ เฮาจะยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ เฮาบ่มีพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งเนาะอยู่ในนี้เนาะท่านผู้ชมสามารถเพิ่มได้ก็คือคลิกใส่ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในนี้เนาะอยู่ในหน้าหลักมันนี่นะหน้า Device Manager นี่แหละเนาะคลิกใส่ตัวใดตัวหนึ่งแล้วมาคลิกใส่ Action เนาะ เลือกคำว่า Add Legacy Hardware เนาะ คลิก Next ไป Next ไปเนาะบ่ต้องเฮ็ดหยัง Next ไปเนาะมาในหน้านี้ให้มาเลือกพอร์ตที่เฮาต้องการเนาะพอร์ตที่มันบ่มีอยู่ในนี้เนาะ อาทิเช่นเฮาจะหาเบิ่งนะ สมมุติว่ามีพอร์ตหยังที่มันบ่มีเฮาจะมาหาพอร์ตหนึ่งที่เฮา ยอดฮิตที่เฮาเคยใช้เนาะเพราะว่าเฮาเป็นสาย Unlock เฮาก็ต้องเพิ่มพอร์ต LPT เนาะ COM LPT หรือว่าพอร์ตที่เวลามือถือมันเชื่อมมันจะโชว์ได้อย่างเช่นพอร์ตนี้เห็นบ่มันบ่มีในนี้เนาะเฮาก็มาคลิกใส่มันเนาะแล้วก็คลิก next ไปเนาะ มาในนี้มันบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะเอาตามมันแนะนำมาแล้วคลิก next ไป next อีกรอบเนาะ รอแป๊บหนึ่งเด้มันจะแล่นๆบางคนอาจจะช้าเนาะคลิก finish ไปมันสำเร็จคลิก finish นี่เห็นบ่มันจะเพิ่มพอร์ตนี้มาเนาะนี่ เวลาเราเชื่อมมือถือมันจะโชว์ขึ้นมาในนี้เนาะเห็นบ่เนาะ เฮาจะเชื่อมมือถือให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะ เพื่อจะได้เห็นภาพให้มันชัดเจนขึ้นมาเนาะ เขาเชื่อมมือถือของเขาเข้าไปแล้ว Galaxy 5G เด้พอพอร์ตนี่ก็เพิ่มมาใหม่เนาะนี่สมมุติเราถอดมือถือนี่มันจะบ่มี เด้เห็นบ่มันบ่มีเนาะฉะนั้นเราสามารถเพิ่มได้บ่เพิ่มให้มันโชว์เลยเนาะเวลาเชื่อมก็โชว์เวลาบ่เชื่อมก็โชว์เนาะ คลิกขวาเหมือนเดิม เลือก add เอา คลิกผิด <coughs> เลือก add เนาะ เลือก next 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 เอากลายละ ไวโพดเนาะ add next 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 เนาะมาในนี้เลือก อีกพอร์ตหนึ่งพอร์ตที่มันโชว์กี้นี้เนาะเอาไปเห็นดี portable เนาะ device เนาะ คลิก next เหมือนเดิมเนาะ เราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เลือก next ไปเนาะบ่ต้องสนใจเวลาเชื่อมมือถือมันจะโชว์ขึ้นมาเอง นี่เนาะ เด้เห็นบ่มันจะโชว์พอร์ตตัวนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วมันก็จะมีพอร์ตห้องของมันอยู่ในลุ่มของมันอีกเนาะเขาจะเพิ่มพอร์ตหนึ่งมันจะลบอีกพอร์ตหนึ่งออกก็ต้องเข้าใจเนาะเขาจะเพิ่มพอร์ตได้พอร์ตหนึ่งเห็นบ่เขาเพิ่มพอร์ตนี้เข้าไปหรือพอร์ตนั้นมันจะลบเนาะสมมุติเราจะไปเพิ่มพอร์ตเดิมอีกกี่นี้เนาะ สมมุติเราคลิกตัวหย่อยในนี่ล่ะมาคลิกเพิ่มได้บ่ บ่ได้เห็นบ่มันจะมีการถอนติดตั้งเนาะฉะนั้นเราต้องคลิกตัวหลักอยู่ในแถวหลักมันคลิกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็มาคลิกในนี้ คลิกเพิ่มเนาะ อาจจะเลือกเพิ่ม LPT เหมือนเดิมเนาะมันจะลบตัวกี้นี้ออกใช่ละ ตัวนี้เนาะพอร์ตที่เราเคยใส่ตลอด นี่เนาะมันก็จะเพิ่มเอาบ่ลบเนาะยังอยู่ ใช้ละ LPT นี่ตัวนี้เนาะ เนาะ บัดนี้เราจะเชื่อมมือถือให้เบิ่งเผื่อกรณีท่านผู้ชมอยากแก้เวลาเจอปัญหาเนาะ เนาะหรือว่าเวลาเชื่อมมือถือจะบอกว่ามันมีปัญหาหรือบ่มีเนาะ นี่ อันนี้เขาเชื่อมแล้วมันบอกว่า Galaxy S21 5G เนาะ S21 Ultra 5G เนาะ นี่เห็นบ่จะโชว์มานี่เห็นบ่นี่ นี่เนาะเพิ่มเอาลบออก นี่หายไปแล้วเนาะตัวนี้เพิ่มมาเนาะ บางทีมันก็จะหายบางทีมันก็บ่หายบ่ต้องสนใจเนาะถ้าว่าอยากใช้พอร์ตใดก็ค่อยเพิ่มถ้าว่าบ่เพิ่มขึ้นมาเวลาเราเชื่อมมือถือมันจะโชว์ขึ้นมาเองอย่างเช่นพอร์ตกี้นี่เนาะของเฮานี่มันหายไปหรือว่าเฮาลบไปเนาะกี้นี่เนาะมันหายไปแล้วพอร์ตที่ว่ามันเชื่อมมือถือกี้นี่เนาะ ส่วน LPT เนี่ยเพิ่มมาใหม่มันจะโชว์เนาะ ฉะนั้นเวลาเชื่อมมือถือมันจะโชว์อีกพอร์ตนึงขึ้นมาเอามาเบิ่งเนาะเราจะเชื่อมมือถือเบิ่งเป็นตัวอย่างเลยเนาะท่านผู้ชมจะได้เข้าใจเนาะ เชื่อมมือถือเข้าไปแล้ว นี่เนาะ เขาเชื่อมมือถือเข้าไปแล้วเห็นบ่ เขาเชื่อมมือถือเข้าไปแล้ว แต่มันจะโชว์พอร์ตตัวนี้ขึ้นมาเนาะ นี่พอร์ตตัวนี้มันว่า Table Port เนาะ Portable เนาะ แล้วก็ Device เนาะ มันจะมีตัวนี้มันขีดไม้ถ่วงไม้ถามในนี่เห็นบ่ อันนี้ก็คือมือถือที่เขาเชื่อมเนาะ ก็คือ S21 Ultra เนาะของเฮาเนาะ Samsung Galaxy S21 Ultra ของเฮาเนาะ แต่ว่ามันจะโชว์เป็นตัวนี้เนาะ เป็นตัวนี้เนาะ เห็นบ่ ทุกพอร์ตมันจะโชว์เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเฮาเปิดอันเดียวกันนั่นแหละ แต่เฮาเปิดหลายๆจอเฉยๆ สมมุติว่าเฮามันโชว์แบบนี้ เขาจะมือถือเฮามันจะบ่เชื่อมกับคอม โอเค เข้าใจเนาะ มาเบิ่งใน DPC เฮา นี่ มาเบิ่งใน DPC เฮานี่เนาะ สมมุติว่าเฮาอยากจะมาเบิ่งได้เห็นบ่ S21 ของเฮานี่มันจะบ่โชว์เนาะ ฉะนั้นวิธีการแก้เนาะ เวลาได้ท่านผู้ชมเนาะเจอปัญหาเนาะ เชื่อมมือถือแล้วมันโชว์พอร์ตอีกหยังขึ้นมา ให้อ่านชื่อพอร์ตนั้นๆเนาะ โอเค เข้าใจเนาะ อ่านชื่อพอร์ตแล้วไปหาค้นหาในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใน Google เพื่อดาวน์โหลดอันไดรเวอร์มาลงเนาะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาเพิ่ม เราจะมาแก้พอร์ตตัวนี้เนาะ บางตัวเราก็บ่จำเป็นต้องดาวน์โหลดใหม่ มันมีอยู่ใน Windows ถ้าว่า Windows ท่านผู้ชมอัปเดตตลอดเนาะ ให้มาคลิกขวา คลิกขวาใส่ตัวที่มัน error นี่นะ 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 เห็นบ่ ตัวที่มือถือของเราสังเกตในนี่เนาะ มันจะบ่มีมือถือของเราขึ้นมา มันจะมีแต่ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดไดรฟ์ของเราหรือว่า partition อันฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD เนาะ M.2 ของเขาเนาะ มันจะบ่มี samsung ของเราขึ้นมา ให้เรามาคลิกขวาใส่พอร์ตที่มันเตือนเนาะ แล้วก็มาคลิกอัปเดต คลิก browse เนาะ My Computer for driver เนาะ คลิกตัวลุ่มนี่อีกเนาะ ตัวสุดท้ายนี่เห็นบ่ มันจะโชว์3พอร์ตให้เราเลือกเนาะ ปัจจุบันนี่มันเป็นตัวเทิงนี่ มันอาจจะ error ให้เรามาลองเลือกสลับเป็นตัวที่2หรือตัวที่3เบิ่งเอาลองตัวที่2คลิก next ไป นี่มาแล้วเห็นบ่ มันบอกว่า Galaxy S21 Ultra 5G เนาะ นี่มันเชื่อมแล้วเนาะ นี่ในนี่ในจอของเราเนี่ยในหน้าตัวนี้มันจะโชว์มือถือของเราขึ้นมาเราก็สามารถคลิกเข้าไป เราคลิกเข้าไปนี่มันยังบ่โชว์ให้ถอดมือถือเชื่อมใหม่เนาะเพราะมันจะโชว์หน้าในมือถือให้เราคลิกอนุญาตเชื่อมต่อกับคอมเครื่องนี้ได้เห็นบ่มันจะโชว์เลยเนาะ มันจะโชว์พอร์ตขึ้นมาเนาะ S21 Ultra แล้วเราก็มาคลิกอนุญาตในมือถือเรา บัดนี้เราจะมาใน DPC อีกรอบ นี่เห็นบ่มันจะเป็นรูปตัวนี้ขึ้นมาเนาะ คลิกเข้าไปเด้มันจะโชว์ข้อมูลบัดนี้เราสามารถเข้าไปเอาข้อมูลแล้วว่าเพิ่มข้อมูลเข้าไปในมือถือของเราได้เนาะ อันนี้คือวิธีแก้วิธีเพิ่มวิธีลบพอร์ตแบบง่ายๆเนาะสำหรับตัวจัดการอุปกรณ์หรือว่า Device Manager เนาะวิธีการเปิดใช้งานมันก็ง่ายๆ ประมาณนี้เนาะเพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ยังบ่จักบ่เข้าใจที่เคยคอมเมนต์ถามเฮาหรือว่าเคยถามเฮาว่าเฮาเปิดจากไสเนาะอันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆคร่าวๆเนาะ